สวัสดีค่ะทุกคนรู้ไหมคะว่าวันนี้นะคะมีใครบางคนเนี่ยกำลังเสียใจหนักมากเลยนะคะเพราะว่าคิดว่าคุณเนี่ยได้ตัดเขาไปอย่างจริงจังแน่นอนค่ะเพราะว่าเขารู้สึกว่าคุณเนี่ยเดินหันหลังให้เขาแล้วนะคะนี่ไงเป็นคนชาวธาตุลมเนาะธาตุดินค่ะเป็นชาวกรกฎนะคะ เป็นคนที่เคยหันหลังให้คุณไปใช่ไหม และเป็นคนที่เคยทำให้คุณเสียใจในตอนนั้นนะคะ ตอนนี้เขามาแอบส่องแอบมองคุณ เขารู้สึกถึงคุณมากเลยค่ะตอนนี้เรียกว่าโหยหาหนักมากค่ะ ต้องการคุณอย่างมากเลย เพราะอะไรอะเหรอคะ เรามาดูกันต่อเลยนะ ตอนนี้เนี่ยนะคะชีวิตของเขาเนี่ย มีอะไรเปลี่ยนแปลง แล้วก็มีความพังในหัวใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าเขารู้สึกสูญเสียเสียใจมากเลยค่ะ เขาน่าจะรับรู้อะไรบางอย่างว่าคุณเนี่ยได้ตัดสินใจจบกับเขาอย่างจริงจัง คุณอาจจะเดินหน้าไปหาใครคนอื่นหรือคุณตัดสินใจแล้วค่ะว่าที่จะไม่พูดจะไม่คุยไม่ติดต่อกับเขานะคะ สถานะความสัมพันธ์ของเขาตอนนี้นะ เขาก็อยู่ตัวคนเดียวค่ะ แล้วเขาเองเนี่ยก็นึกถึงคุณมาก เขายังไม่เคยปล่อยคุณไปเลยนะคะ เห็นไหมว่าเขายังถือคุณไว้ตลอดเวลา และอยากจะกลับมาทำงานในความสัมพันธ์เหมือนเดิมแน่นอนค่ะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ